งานเห็นยังค่ะ
ปั่นเหยื่อ
หนุ่มโรงงานเป็นคนปั้นนะคะ นี่ มื้อนี้เขามาตกอยู่ คลองทาราด นี่ลุงนะคะ ไปแล้วค่ะ ลุงเป็นคนตี เนี่ยปลอม คลองทาราดเด้อค่ะ ไอเขาอันปั้นไฟแล้วค่ะ น้ำบ่ค่อยไหลแล้ว น้ำนิ่งค่ะ แต่สิมีปลาบ่ ยังบ่รู้ค่ะ วิวแบบยังงามเลยค่ะวันนี้ น้ำบ่ไหล น้ำขึ้นหลายพร้อมค่ะ สุบ เอาคือแตก
งามงามงาม
<laughs> เนี่ย น่าบ่ตุบก็ยังนุ่มโรงงานค่ะ ตุ้มโรงงานสีดังแขกนะคะ <laughs> นุ่มโรงงานตี
นี่เบ็ดตัวหนึ่งถ้าเราลงถึงท้าย
เบ็ดตัวใด
ข้างหลังตัวนี้
เนี่ยนะ
อีกชุดหนึ่ง
เอาลงอยู่บ่เนี่ย
เอาลงเลยเอาลงเลย
เอากลางน้ำค่ะครับเอาสุดป้าฟังพุ่นน้ำค่ะ โอ้น้ำ ตอดไปเอ้ย
นี่มาเบิ่งเนื้อนี่
เบิ่งสูตรเงียเขาได้ค่ะมือเนี่ย โอ้ยบ่ได้กันสั้น
นี่ครับนี่ลูก
อู้ <laughs> ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
นี่ครับ
คืออะไรคะ
ลูกตาลครับ
ผสมหนางานเลยนะคะ
ชมหนางานเลยครับ
อันนี้หนุ่มโรงงานปั้นไว้แล้วบ่
นี่ครับ ทำให้แล้ว
เอาออกก่อนไหมมันสิปักมือ
นี่ครับชมหนางานเลยครับ อันนี้ ผสมมาเรียบร้อยครับ ทีมงานถมที่ครับวันนี้
<laughs> หนุ่มโรงงานที่ทำงานถมทีวะ
ทางหนึ่งเต็มเต็ม ลูกตาลครับ ดูกันต่อเลยครับ
นี่นะคะ น้ำนิ่งแล้วค่ะ วิวยังสวยเลยค่ะ
น้ำมันเค็มเมื่อวะทำไมมันลอยๆวะ
เอาจริง อุ๊ย
โอเคครับรอติดตามผลงานครับนะฮะ สามแม่บ้านมานครับ ทิ้งเลยดิ เห็นไหม ตุ้ง เบ็ดปลาซิว ปลาแรดครับหมุนอีกแล้วนี่ อืมโอเค
ปล่อย เดี๋ยวเราไปปล่อยอ่างของเรา
เอาไปปล่อยอ่างครับ
มันสิออกได้มั้กินเลิกเลิก
นี่ตัวนึงครับเอาเปิด
นี่ตัวซ้ำกัน
เอา ตัวซ้ำกันครับ ตัวที่สองเออตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ก็
ไงกว่าอยู่ โอ้ย ปลาซิวนี่หายพี่เมียนี่ก็เลยเอาลงเลิกจากน้อย ตัวซ้ำๆกันนั่นแหละ ปลา
ตัวแรกก็ได้ท้ายนะครับนี่ตัวที่สองครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาจับให้ นี่ก็เงียบๆด้วยครับ
หินฮอดเบ็ด
เราลุ้นกันต่อครับ วัดเสือครับวัดเสือ มาได้ไงวะเนี่ย เข้ามาใกล้ๆเลย เฮ้ยแต่แซ่บเถอะวะ เฮ้ย เลี้ยงเลยปะเนี่ย
แจ็ค
เฮ้ย นี่น้ำนอนในแห้ง
มายังไงเนี่ย
ต้องถ่ายดีๆ
อุ้ยมันคม นี่
โหมาได้ไง
โดนปักเข้าไปครับ
โดนปักเข้าไปครับ
ดังปักเลย
เฮ้ย งงกัน
แม่งไว้นึกว่าสูบ
ทำไมมันขึ้นเลยจังอะ
ต้องใหญ่กว่านี้นะ
แย่แย่มาเถอะตาขี้เล็กเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ มาได้ไงวะ ตีรอหน้าดินนะครับ ไม้สวยมากครับ ที่บ้านก็ไปลุยครับได้สองตัวแล้วก็ปลาแรดครับ ไปปล่อยอ่างที่บ้านนะครับ
นี่เดี๋ยวเอาไปปล่อยสวนเนาะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปลาเหือะค่ะปลาเหือะ
ปลาเหอะครับปลาเหอะ แมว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  เราดูกันต่อครับนะนะครับ ครับกำลังกินเขาอยู่ครับ มาพี่มาพี่ก่อน เขากับขามือครับกระดูกไก่กับขามืออยู่ อืม หางแดงครับ
ดึงเบียดตึงตึงเลย
ขามือกับคอไก่ครับ
เขาขอราคามืออยู่ค่ะ
ไปกินเขากันครับ นี่ครับ คอไก่ ปลาหมึก นี่นะ ซีนครับซีน ครับวางไว้ครับ ไปกินข้าวเที่ยงมันครับพี่น้อง
อันเบ็ดกระดกอะปล่อยเลย เอาไว้ทำพรุ่งนี้ละไว้ จ้า เอาเลยกันเลย เอาเอาเอาสักคน ไปยังวะ อยู่ปะ
อยู่ จวด
ใกล้ๆเนี่ยเหรอ โอ้ย โอ้
โอ้ย
กระเพียน กินใกล้ๆนี่
ปลาตัวแรกของวัน
จนจะย้ายหมายแล้วครับ
ทั้งวัน
ต้องวัดปลอบใจ
ไม่เข้าปากด้วย เข้าแก้ม นี่แหละ
สุดๆครับ
มันหมานครับ
เดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับ
อันนี้นะ
นี่ มาเบิ่งกันสรุปปานไว้นี่
นี่ครับ ปลาไม้นี่ครับ
ปลาซิว แล้วก็ปลาอันนี้ปล่อย
นี่ครับอยู่ปล่อยบ้านครับ ปลาแรดสองตัวปลาอย่างหนึ่งตัวหนึ่ง
ปลาเสือ
ปลาเสือ ตัวหนึ่งครับ
มึงมึงไปเลี้ยงมันสิยังบ่
เราเรียกมึงครับ เราชมกันต่อครับ ง่ายไหมครับ
อี
หางเดียวเขาแล้วครับ
ลุ้นค่ะ
คือเมื่อเขารถถอยกลับ
หืม
มันเมนหรอบ่เต็มเต็มเขากลับแล้วเลยเนี่ย
ใส่ก็ถอยกลับตัวขึ้นตาดีใช่
เมื่อกี้นี่มั้ย
นี่เขาข้างบนสูงๆเนี่ย
ในบ้านเงียไปแล้วโอ้ตัวนี้อันนี้คืองามเลยเนาะ
มีไหม ไม่รู้
เห็นอยู่นี่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี รอก็
บ่มี
ว่าง
ว่างเปล่าครับเปล่าครับ หมายที่สองเราครับ
เราไปหาพุทธไปส่งไปส่งอันนี้มันไม่คือ ออก
ทางไหนทางนี้บ่
ออกคือของมาละ
โอ้ยจะไปขึ้นเสียนเหรอเว้ยปิดทางเจ้าของเลยบัดนี้
ปลาขึ้นอยู่ดิ
นี่น้ำคือลงหลายแท้
เมื่อวานไว้มันกันนะ
เฮ้ยหนิง
นั่นน่ะ
โอ้น้ำลงหลายจะพูดเป็นกันอยู่ ยังโมง
ก็แดดดีแท้ร้านล้าเนี่ย
นี่ครับถึงหมายแล้วนะครับ
โอ้เก็บเอามาละขี้นกก็น่าวันนี้เก็บได้บ่นี่
เดี๋ยวค่ะเก็บเราเก็บให้ต้องใส่
หมายที่สองครับ
เอ๊ะคืออู้ปลาขึ้นทาแล้ว
อืม มาอวยพรกันวันนี้ครับจะมีแต้มไหมหมายที่สอง ไปดูกันครับ นี่ครับหมายที่สองครับ โอ้ขึ้นแล้วครับ รอชมกันครับนะนะครับ นะครับ มีสาวเป็นบ้านเอื้นครับ ว่า นี่ว่าปลาดุกปลาดุกยังมืออยู่ไสอ่ะ ทางไหนอ่ะ อุ้ย เบิ่งกันครับ เลี้ยวในบ้านครับ เจ๊
เบิ่งมันกินเบิ่งตามเนี่ย
ไหน ห้ามไม่น้อยนะ
ยังอุ้ยหุยเลยค่ะ
ไหน อืม ปลาดุกครับ ผลงานแม่บ้านนะครับว่ามันนาดิน <laughs> ผลงานหลิวครับ
อยู่เบ็ดตาน้อยนึงค่ะ
สุดยอด คือเอาอยู่อ่ะ
นึงมารู้กัน จมลากลากไปหลายเทื่อแล้วเอาบ่ได้ วันนี้มันจมฟืดไปดึง ดูว่ามันปลาคอ เดี๋ยวลองอีกกัน
เหมือนกันหลายๆเบ็ดนะครับทั้งหนาดินทั้งหลิว
คลิปรวม คลิปรวม
คลิปรวมครับ
ค่อยได้ปลา
วาเลตี้คลิปรวม ครับคลิปก่อนนู้นครับที่ผมมา ถางปลาครับ ตอนนี้ก็เละไปแล้วครับ <laughs> ที่มาเปิดไม้ครับที่ไม่ได้ปลาครับ ตอนนี้ก็ แปลนเอิดเติดแล้วครับ นี่ครับ ไม้นี่ครับ ที่ผมมาถางปลาครับ ที่ผมถาง แปลนเอิดเติดแล้วครับ เว้นกันเริ่มค่ำมืดแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บเบ็ดกันครับ ครับเก็บเบ็ดกันแล้วครับ กลับบ้านแล้วไปโอกาสหน้าครับ ค่ำแล้ว เงียบคือเขา พี่เมย์หนิงอ่ะ ไม้งามด้วยครับ ป่าก็ว่ากินแต่น้ำมันลงหลายครับรอให้ลงจริงๆนี่จักหน้อยหนึ่ง ครับ ทะเว้นสองดวงครับก็เห็นมั้งครับ <laughs> น้องต้อมกำลังเก็บเบ็ดนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานวันนี้ครับสองหมาย
อันนี้ปลาปล่อย
อันนี้ปลาสิไปอนุบาลนะครับ นี่ครับ ปลาแรดจักตัวหนึ่ง
ปลาแรดสาม
ปลาแรดสามตัว ปลาเสือนี่
กินได้ป่ะน่ะ
ฟุกครับ ฟุกมาได้ยังไงบุ นี่ครับ
อย่างคือเอาอีกแล้ว
ปลาแรดสามมาหนึ่ง
ปลาแรดสาม
ปลาแรดสามปลาเสือตัวหนึ่ง มาเบิ้งปลานี่ นี่มาเบิ้งกัน เปิดให้เบิ้งครับ
อันนี้ปลาดุกกับปลา
อันนี้ของพี่เมย์ครับนี
ไม่ทันนั่นแหละก็นาง
่ ชื่อมัว นี่ ของพี่เมย์เลยครับ
ดูปลากระมังตัวใหญ่ๆ
ปลากระมัง อันนี้ของสาวแม่บ้านครับ ปลาดุก
ไปดูอุ้ยอุ้ยนะ
ครับ
เข้าไป ซิว
ครับอุปกรณ์ของรถ
ไปเขียงคือบ่ตัวใหญ่มันนี่
อุปกรณ์เขาครับ
เนี่ยขึ้นขึ้นตัวใหญ่ก็มีเด้ดิ
เอาเสียคนนำไปใช้เชียวบ้างค่ะ มันจะมีอย่างกระเป๋ามีกระดาษ
ค่ะค่ำแล้วเขาก็สิกลับบ้านแล้วนะคะ สาวแม่บ้านเก็บเบ็ดแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาวแม่บ้านนำด้วยค่ะฝากเบิ้งฝากเป็นกำลังใจให้สาวแม่บ้านนำค่ะ ช่องนักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงานค่ะสำหรับวันนี้สาวแม่บ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่อกันชิปนาเด้อครับเด้อ วันนี้นุ่นมงักกับว่าหมาน